อันนี้จะเป็นคลอง ธรรมชาติที่มีอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับน้ำจะใส นะครับอยู่รอบๆสวนภาวนาตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นถนน คันน้ำนะครับถนน ที่พระอาจารย์ ธนาคมสุเมโทนะครับท่านจะทำเป็นสถานที่ เดินจงกรมในการปฏิบัติธรรมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับไปดู บรรยากาศเรื่องของการปรับพื้นที่ อยู่ในขณะนี้นะครับ เนี่ยถนนนะครับนี่คือถนนอันนี้ก็เป็น คูน้ำคลองน้ำ และเราก็จะปลูกต้นไม้รอบๆอย่างนี้นะครับ ทางซ้ายและขวานะครับทางซ้ายและขวาเราก็จะปลูกให้ยาวไปถึงนู้นนะครับ พระอาจารย์ท่านก็ กำลัง เก็บ รวบรวมบรรยากาศต่างๆนะครับ เพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับบรรดา พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับส่วนรถก็ มีอยู่2คันนะครับกำลังปรับพื้นที่ อยู่ในขณะนี้อันนี้เป็นถนนนะครับเป็นถนนที่เรา จะทำเชื่อมต่อ รอบ สวนภาวนานะครับทำรอบเป็นสวนภาวนาเลย และเราก็จะปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้พร้อมด้วย ต้นไม้นานาชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นสะเดาต้นขี้เหล็ก นะครับ ต้นชัยพฤกษ์นะครับแล้วก็ต้นมะพร้าว เราก็จะปลูกยาวเฟื้อยนะครับไปถึงนู้นนะครับ แล้วก็ต้นประดู่ด้วย ส่วนที่เราปรับเป็นคลองไส้ไก่ตัวนี้เนี่ยพระอาจารย์ท่านจะเน้นนะครับเรื่องของ การปลูก ผลไม้ยืนต้นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด มะม่วง มะปรางมะไฟ ทุเรียนนะครับ อีกหลายๆชนิดด้วยกันนะครับที่ท่าน ตั้งปณิธานไว้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านถ้ามีโอกาส กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์จึงขอเรียนเชิญ บรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับมา พาต้นไม้เอาต้นไม้นะครับ มาปลูกไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ได้มอบ ต้นไม้ให้กับ ผืนแผ่นดินนะครับที่เราได้อยู่ได้อาศัย แล้วก็ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่ผมให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้กระผมเอกบรรจงต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ โอกาสหน้าจะนำความคืบหน้าของสวนภาวนา มาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ